สวัสดีครับท่านผู้ชมพบผมอีกแล้วนะครับคนเล่นเก่าวันนี้ผมเอา Honda Accord ไฟท้ายสองก้อนมาชี้เป้ากันอีกนะครับ รถสภาพสวยมาก เบาะภายในไม่มีการฉีกขาดเบาะคู่หน้าเป็นซิ่งสีเงาเงากันเลยนะครับ เครื่องยนต์เป็น k 24 นะครับ วางมาใหม่จดลงเล่มเรียบร้อย เอกสารพร้อมโอนภาษีไม่ขาด รถจบจบเอาไปใช้งานได้เลย ห้องเครื่องสภาพสวยมากเก็บโล่ง มีเลกูเลตสภาพสวยๆกันเลย หม้อน้ำอลูมิเนียมรถมีของแต่งเยอะเลยนะครับ ในราคา หกหมื่นเก้าพัน บาท ถ้าท่านใดสนใจรายละเอียดตามลิงก์ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปขอบคุณครับ